เรื่อง claiming single point หลายๆคนบอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นโสดเราจะได้ สิบ คะแนนเนี่ยบางคนก็แบบว่าเออเลือกที่จะเป็นโสดดีกว่าเพื่อที่จะได้คะแนนสูงขึ้น จะได้มีโอกาสที่จะได้รับ invitation มากขึ้นนะคะ กลายเป็นว่า สวัสดีค่ะ เอมี่จาก iMigration นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ พี่เอมี่เป็น Register Migration Agent นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ทำงานอยู่ที่บริษัท iMigration นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง claiming single point จะเคลมยังไง single point เนี่ยเป็นคะแนนสำหรับคนที่จะสมัครวีซ่า หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ และ สี่เก้าหนึ่ง นะคะ หลายๆคนบอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นโสดเราจะได้ สิบ คะแนนเนี่ยบางคนก็แบบว่าเออเลือกที่จะเป็นโสดดีกว่าเพื่อที่จะได้คะแนนสูงขึ้น จะได้มีโอกาสที่จะได้รับ invitation มากขึ้นนะคะ แต่ว่าบางครั้งเราคิดว่าเออโอเคเราโสดตอนนี้เรารอถึง invitation แล้วก็สมัครวีซ่าไปเราก็จบเรื่องแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยที่มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะ เป็นลูกค้าชาวอินเดียเนี่ยคือเขาเป็นโสดมาก่อน แล้วก็เขาได้รับ invitation ให้สมัครวีซ่าหนึ่งแปดเก้า แล้วเขาก็สมัครวีซ่าหนึ่งแปดเก้า ไปแล้วด้วยนะคะ ด้วยความที่เขา happy อยู่ประเทศนี้มาเรียนในประเทศนี้มานาน แล้วก็ได้รับ invitation ให้สมัคร พี อาร์ เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาอะค่ะเรียกว่าอะไรเดียจับคู่ดูตัวให้หาแฟนให้หาเจ้าสาวให้เขาก็โอเค บินกลับไปที่อินเดียไปหาแฟน แล้วก็ถูกคอกันก็คือนัดแต่งงานเลย คือคนประเทศนี้คือเหมือนแบบเขาเจอกันแค่สองครั้งแล้วเขาก็แต่งงานกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาสัญญากับเจ้าสาวเขาไว้เนาะว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาแล้วก็มารอ พี อาร์ แล้วก็จะเอาชื่อคุณเนี่ยมาใส่ด้วยจะได้ พี อาร์ ไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็โอเคตั้งหน้าตั้งตารอ แต่วันหนึ่งพอเขากลับมาปุ๊บเขาแก้ไขอัปเดตข้อมูลเขาว่าเขาเนี่ย status ไม่ใช่ single แล้วนะเขาเป็นแบบ married แล้วแต่งงานแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าใบสมัครของเขาถูกปฏิเสธไปนะคะเพราะว่าการ claim points หรือว่า single point เนี่ยคือคุณจะต้องเป็น single ตั้งแต่ time of invitation ตั้งแต่ตอนที่เราสมัคร application สมัครวีซ่าแล้วก็ถึงตอนที่คุณได้วีซ่าด้วยนะคะเขาไม่รู้ไงเขานึกว่าแค่เป็นโสดตอนที่สมัครก็โอเคแล้ว immigration น่ะนะคะเขากลัวว่าหลายๆคนเขาจะทำแบบนี้ไงแบบตอนที่เราสมัครเราเคลมเป็นโสดเราจะได้คะแนนเพิ่มแล้วตอนหลังเราก็ใส่คนในครอบครัวมาอะไรเงี้ยเขาถือว่ามันเป็นการซิกแซกนิดนึงฉะนั้นเขาต้องการที่จะปิดกั้นเรื่องนี้เอาไว้นะคะแต่ว่าคะแนนหลายๆอย่างเช่นคะแนนเรื่องภาษาคะแนนเรื่องประสบการณ์ทำงานหรือว่าคะแนนเรื่องอายุเนี่ยมันจะตัดเอาแค่ time of invitation หรือถ้าคุณส่งใบสมัครแล้วเนี่ยถือว่าโอเคแล้วหลังจากนั้นอายุคุณจะเกินไปหรือว่าอายุคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงประสบการณ์จะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต้มมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะหรือว่าสอบภาษาจะหมดอายุไปแต้มก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะเรื่องการเป็นโสดเท่านั้นนะคะว่าคุณจะต้องเป็นโสดตั้งแต่ตอนสมัครจนถึงตอนที่วีซ่าคุณอนุมัติเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าวีซ่าคุณยังไม่อนุมัติเนี่ยถ้าคุณเคลมว่าคุณเป็นโสดคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยน status ว่าจะไปแต่งงานหรือจะไปเป็น de facto ได้นะคะจะทำให้ใบสมัครของคุณเนี่ยถูกปฏิเสธได้อันนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงของลูกค้าไปนะคะซึ่งไม่ได้มีแค่เคสเดียวจริงๆเนี่ยพอเราเจอเคสนี้เราไปทำค้นคว้า research เนี่ยมีเกิดขึ้นเยอะมากด้วยความที่ immigration เขาไม่ได้พูดให้เคลียร์ตั้งแต่ต้นในเว็บไซต์หรือว่าตอนที่เราสมัครนะคะว่า point มันห้ามมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนี่ยฉะนั้นบางคนเนี่ยเขารอวีซ่านานเนาะหนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ในบางช่วงเนี่ยรอปีหรือปีครึ่งด้วยซ้ำทุกคนก็ต้อง move on กับชีวิตใช่ไหมฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบเนี่ยวางแผนแต่งงานจะมีลูกมีอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าวีซ่าถูกปฏิเสธซึ่งโอกาสที่จะผ่านที่อุทธรณ์เนี่ยก็อาจจะยากด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ามาเตือนให้น้องๆทราบนะคะว่าถ้าเราตั้งใจว่าเราจะสมัครวีซ่า General Skill Migration เนี่ยถ้าเราเคลมว่าเราเป็น single เราก็ต้องเป็น single ตั้งแต่ต้นจนจบอะนะคะ อย่าเพิ่งไปแต่งงานหรืออย่าเพิ่งแบบว่าจริงจังกับแฟนว่าเราจะเอาข้อมูลมาใส่อะไรตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ